หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าอีกบทบาทหนึ่งของจุ๋ยคือตัวจริงด้านการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนเรื่องความงาม จุ๋ยเลือกลงทุนกับ Ultherapy แท้จากเมอร์สเท่านั้น เพราะให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ายาวนาน และเป็นผู้เชี่ยวชาญเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับการยอมรับจากองค์การ FDA จาก 60 ประเทศทั่วโลก ตัวจริงเรื่องยกกระชับผิวหน้าและลำคอ เพราะมีเทคโนโลยี MFU-V ที่ทำให้มองเห็นชั้นผิวขณะทำ ช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนและตรงเข้าฟื้นฟูคอลลาเจน พร้อมลงลึกสู่ชั้นผิวถึงระดับเดียวกับการผ่าตัดดึงหน้า ปรับรูปหน้าให้กระชับอย่างเป็นธรรมชาติ เห็นผลลัพธ์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แถมไม่ต้องพักฟื้น ทำครั้งเดียวคงความงามยาวนานกว่า 1 ปี ลงทุนแค่ครั้งเดียวจบทุกปัญหาผิว คืนความอ่อนเยาว์สวยมั่นใจในแบบคุณ ต้อง Ultherapy แท้จากเมอร์ส คำเตือน การลงทุนในความสวยไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจาก www.mersclubthailand.com ก่อนการลงทุน